ผมเชื่อว่าคนเราผูกพันกับบ้านมากนะครับ แล้วก็กระบวนการในการที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก็ต้องใช้ raw mat ต้องใช้ con mat หลายอย่าง ดังนั้นน่าจะมีบทบาทเป็นอย่างมากต่อ Net Zero ทางด้านเสนา Development นะครับ เรามีทิศทางในการพัฒนามุ่งสู่ Net Zero มิติไหนบ้างครับ ดรเชิญเลยครับ
เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยนะคะมีสัมมนาของอสังหานะคะท่านนายกเป็นก็ไปร่วมสัมมนาด้วยนะคะ เรากำลังคุยถึงเรื่องว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสุดยอดจะ oversupply ตอนนี้พี่ มีประมาณ 200,000 หน่วยตอนนี้นะคะ oversupply แล้วก็เยอะมากสุดในช่วงระยะเวลา 10 ปีเลยมั้งคะที่ oversupply ตอนนี้นะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่า sector อสังหาริมทรัพย์เป็น sector ที่แข่งขันสูงนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น sector ที่ขาย low middle income เนี่ยซึ่งเสนาก็เป็นนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆของกรุงเทพมหานครเนี่ย มี rejection rate ประมาณ 60-70% แปลว่าคน100คนเข้ามาซื้อเนี่ยมี 60-70% เนี่ย เราจะต้อง reject แบงก์จะ reject ออกไป
โอ้โห
นะคะ คราวนี้เวลาเราคุยถึงโหมดนั้นนะพี่ ตอนเย็นมาคุยถึงโหมดว่า เราต้อง net zero ด้วยเนี่ย
อืม
หรือไม่เราอาจจะตายได้เนี่ยนะ
ดูเอล challenge เลยนะฮะ
บางทีเราอาจจะคิดว่าเราต้องเลือก net zero หรือไม่เราหรือเราต้องไม่เลือกหรือเราอาจจะตายอ่ะพี่มันอาจจะเป็นอีกความหมายหนึ่งได้อะไรเงี้ยนะคะเวลาเราอยู่ในธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงแบบที่เป็น real estate นะคะ ก็จริงๆก็อยากจะมาแชร์ให้เห็นภาพนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงเนี่ย แล้วเป็นธุรกิจที่ยังจำเป็นที่ต้องมีการแข่งขันด้านราคาสูงๆนะคะแล้วการที่เราอยู่ในโลกที่ก็ต้องยอมรับว่ายูว่าทุกคนก็ทราบว่า Net Zero เป็นเรื่องว่า Green Net Zero เป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่เราก็คงจะต้องไม่ลืมว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็อยู่ได้ด้วย profit นะคะถ้าเกิดสมมติ profit ไม่มีเนี่ยความเป็นอยู่ขององค์กรก็คงไม่มีนะคะแล้วเราก็คงไม่ปฏิเสธเหมือนกันว่าเวลาลูกค้าต้องเลือกหรือลูกค้าต้องซื้อเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีการให้เปรียบเทียบระหว่างราคาของที่แพงกว่านะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่ green บางทีมันก็เป็นเลเวลที่พูดยากนะคะว่า green เท่าไหร่ลูกค้าถึงยอมรับสินค้าที่แพงกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดสินค้าคุณเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้นะคะ คราวนี้สิ่งที่วันนี้มาพูดนี่ไม่ใช่มาบอกว่าเราเลิก Net Zero กันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ากำลังจะมาเล่าให้ฟังถึงมาอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะโลกสวยไม่มากนักอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเป็นมุมมองจากธุรกิจที่ เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงแล้วก็เป็นธุรกิจที่ก็ต้องยอมรับว่าเรายังอยู่โดยการที่ยังต้องดูราคาที่เป็นที่ถือว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ยเป็นหลักสำคัญอันหนึ่งในการทำธุรกิจให้ชนะนะคะก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาตอบคำถามว่าในธุรกิจแบบนี้เนี่ยเราทำได้กันจริงๆใช่ไหม Net Zero เราทำได้กันจริงๆใช่ไหมเรื่อง green นะคะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องทำใช่ไหม หรือว่าเราควรจะทำให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดไปเลย แล้วก็ขายของตามราคาที่ต่ำที่สุดไปนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้มุมมองให้เห็นนะคะว่าเสนาคิดยังไง แล้วก็เสนาทำอะไรอยู่นะคะ ทฤษฎีต่างๆข้ามเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้พี่หมูเล่าดีกว่านะคะอันนั้น ก็ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ถึงมากกว่าคือว่า หน้านี้ค่ะ หน้านี้เป็นหน้าที่เสนาอย่างน้อยก็ยุ้ยเองนะพี่ใช้เป็นแรงบันดาลใจเลยในการตัดสินใจในการทำ vision ของบริษัทคือว่า ผู้บริโภคไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน top ของโลกเลยนะคะ ที่สนใจสินค้า green มาก แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย generation ที่เด็กลงไปกว่าเรานะพี่วิทย์นะคือ generation ที่เป็นเขาเรียกว่า middle ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่า middle age early age เนี่ยให้ความสนใจเรื่อง green มาก จริงๆมีอีกอันนึงของ TDRI เพิ่งออกมานะคะ ยิ่งน่าสนใจมากเลยว่าโหของเราสูงมากเลย สูงกว่าญี่ปุ่นอีก สูงกว่าญี่ปุ่นเยอะเลยนะคะ ผู้บริโภคเรา แต่ข้อแม้อันหนึ่งคือว่าหลักสำคัญในการตัดสินใจคู่กันคือ affordability คือต้องซื้อได้ด้วยนะคะ คราวนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงอย่างเราคือ แสดงว่าผู้บริโภคอยู่ฝั่งเดียวกับเรา แสดงว่าผู้บริโภคสนใจเรื่องนี้เหมือนกันกับเรานะคะเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดเราขายสินค้าแบบที่เรายังจำเป็นที่ต้องเอาราคาเข้าสู้ด้วยเนี่ยแล้วผู้บริโภคไม่ได้สนใจเรื่องนี้กับเราเนี่ยมันจะแต่เราต้องสนใจ อยู่ในฝั่ง corporate อย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือว่าในเมื่อผู้บริโภคคิดแบบนี้แล้วเนี่ย เราทำเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นความสามารถในการแข่งขันของ firm ไปเลย เพราะผู้บริโภคคิดอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือจุดหลักที่สำคัญมากของบริษัทในการคิด ก็คือว่าดังนั้นเราก็เลย disrupt ตัวเองนะคะว่า งั้นเราทำให้มันเป็น branding ที่สำคัญเลย โดยที่ไม่ต้องรอว่าจะให้มีรัฐบาลหรือว่ามีหน่วยงานอะไรของภาครัฐเนี่ยมาบังคับเรา จริงๆวันนี้อสังหาไม่มีใครบังคับอะไรนะคะ มีแต่ลูกค้าบังคับว่ากู้ไม่ผ่านแบงก์บังคับ เช่นกสิกรบอกกู้ไม่ให้กู้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่มีใครบังคับอะไรเลยนะคะ วันนี้ทำขายของปกติ ไม่มีใครบอกว่าต้อง green อะไรด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆยูว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าบังคับ ยูว่าวันนี้โลกเนี่ยเห็นว่าโลกของวันนี้เนี่ยคือเป็นโลกที่เราไม่ต้องรอให้ government บังคับนะคะเราควร private sector วันนี้เนื่องจากว่าโลกมันโปร่งใสมากนะคะ เราเนี่ยควรจะทำงานตามสิ่งที่ consumer เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็บังคับ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำวันนี้ ดังนั้น pressure ที่เราทำวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากรัฐบาล จริงๆ real estate เนี่ยเข้าใจง่ายนะคะ เป็น domestic country วันนี้ท่านนายกเพิ่งพูดเองว่ายังไงก็ตามเนี่ย สินค้า real estate น่าจะยากในสมัยเราที่จะมีการขายต่างชาติได้แบบที่ดิน แสดงว่าของเราคงเป็น local content แล้วก็เป็น domestic product กันอีกนานเลยนะคะ นั่นเข้าใจไม่ยากเลยค่ะ งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้มี กลไกอะไรที่มาแข่งเราไม่ได้ส่งออกอะไรนะคะ คนซื้อก็เป็น local content เนี่ยค่ะ แสดงว่ามันก็จะถ้าจะบังคับกันและกันก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละนะคะ ถามว่าวันนี้ไม่มีใครบังคับอะไรเราเลยค่ะ ถามว่าถ้าเราทำวันนี้ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้บริโภคเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่จะบังคับ แล้วเราอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี ดีกับทั้งเราเองแล้วก็ดีกับทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่วันนี้เราทำก็คือว่า นี่คือสิ่งที่เสนาคิดนะคะ มันจะมีกราฟอันนึงที่มีความโด่งดังนะคะ ฝั่งการฝั่งซ้ายเนี่ยคือ profit นะคะ การนอนเนี่ยคือ ESG คือเขาบอกว่าถ้าเราทำ profit จุดที่ดีที่สุดอาจจะเป็นจุด B นะคะ จุด B นี่คือจุดที่เหมือนกำไรสูงสุด แล้วก็ ESG activity เนี่ยอยู่ตรงสัก 20% นะคะ แต่จุดที่เสนาพยายามคิดและคิดว่าเป็นจุดที่ optimal ที่สุดคือจุด C ก็คือกำไรอาจจะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะบอกใครว่ายอมรับกำไรที่ลดลงนะคะ แต่จริงๆแล้วการที่เราคิดว่าบางครั้งต้องยอมรับต้นทุนที่แพงขึ้นบ้าง เพราะเราคิดว่านั่นคือ next move ที่กำลังจะมามากกว่านะคะ แล้วนั่นก็คือทำให้เรา move ไปข้างหน้านิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผู้บริโภคก็จะมากับของใหม่ เดี๋ยวก็จะมีกฎหมาย climate change เมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่หมูว่าเดี๋ยวจะมาแล้วใช่ไหมเนี่ยสิ้นปี ถ้าจะมาสิ้นปีมันจะเป็น mandatory แล้วไงคะ แสดงว่าเราจะมีคนบังคับแล้ว งั้นเราต้องเตรียมตัวก่อน ก่อนที่ยังไม่มีใครบังคับวันนี้นะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่วันนี้บริษัททำเนี่ยค่ะ เราเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่า แทนที่เราจะขายบ้านปกตินะคะ เราก็บอกว่าเราขายบ้านเมื่อก่อนเสนาเป็นคนแรกที่ติดโซล่าทุกหลังคาเรือนนะคะ เราทำอันนั้นมาตั้งแต่ หลังน้ำท่วม 7-8 ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันเราก็ยังติดโซล่าทุกหลังคาเรือน แต่วันนี้มันไม่เจ๋งแล้วอะ เพราะเกือบทุก developer ก็ติดโซล่าเยอะแล้วอะค่ะ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่branding ที่เจ๋งแล้วอะค่ะ ดังนั้นเราก็ต้อง move ไปอีก งั้นสำหรับเสนาเนี่ยการติดโซล่าทุกหลังคาเรือนกลายเป็น default ไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราในเมื่อเราต้องการจะเอาตรงนี้เป็นความสามารถในการแข่งขันเนี่ยค่ะ เราก็ต้อง move ไปอีกก้าวหนึ่ง งั้นเราก็ทำบ้าน SEH คือบ้านพลังงานเป็นศูนย์ นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของการทำให้บ้าน green ขึ้นนะคะ จริงๆก็เป็นศัพท์ที่จริงๆแล้วก็ถ้าอยู่ในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะรู้นะคะ เพียงแต่ว่าความยากของมันคือ เราทำได้ถึงไหนนะคะ จริงๆอาจจะแปลกใจที่ บริษัททำเนี่ย จะมีกราฟอันหนึงโทษทีนะคะ ก็คือว่า อย่างจริง ๆ บ้านพลังงานเป็นศูนย์เนี่ยวันนี้เสนาทำประมาณสัก 5,000 unit so far นะคะ จริง ๆ วันนี้ตอนที่เราทำเนี่ยเราร่วมหุ้นกับญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ทำ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเรารู้หมดเลยว่าจะทำยังไงให้บ้านพลังงานเป็นศูนย์คือเล่าให้ฟังก่อนนะคะ โดย definition คือว่า โดยปกติก็คือทำให้บ้านที่เราอยู่เนี่ยเรามี consumption pattern คล้ายๆเดิมเนี่ยนะคะใช้พลังงานให้น้อยที่สุด แล้วพลังงานที่ใช้เนี่ยพยายามใช้พลังงานสะอาด วิธีการใช้พลังงานให้น้อยที่สุดก็คือว่าพยายามจะให้มันมีความเท่าเทียมกับอากาศข้างนอกนะคะแล้วก็พยายามมี active design มี passive design ซึ่งปกติมันก็จะมีทฤษฎีมันจะมีอุปกรณ์ในการคิดนะคะว่าต้องทำอะไรบ้าง เราพอดีเราพูดถึงญี่ปุ่นเราก็ไปเรียนรู้จากญี่ปุ่นมานะคะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างต้องมีกระจกนู่นกระจกนี่หนาหน่อยอะไรก็ว่าไปนะคะเมื่อเราเอา item ทุกอย่างเขามาเนี่ยเราก็ไปร่วมกับอาจารย์จุฬานะคะจะแปลกใจว่าเวลาเราไปร่วมกับอาจารย์จุฬาเนี่ยนะคะเราร่วมกับคณะสถาปัตย์ เราไม่ได้ร่วมกับเขาเพื่อคิดให้ green ขึ้นนะคะเราไปร่วมกับเขาเพื่อช่วยกันช่วยเราหน่อยว่าตัดอะไรได้บ้าง เพราะถ้าเอามาหมดเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเจ๊งแน่เลยพี่เพราะว่าเราจะขายบ้านในราคาที่แพงกว่าตลาดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขามีตัวช่วยเขาบังคับให้ทำถ้าไม่ทำเนี่ยเขามี
โอเค
penalty แต่ถ้าทำเขาจะมีช่วยประมาณ 300,000 เยนต่อหลัง
โอ
ดังนั้นไอ้เราไม่มีใครช่วยไงพี่เราก็เลยต้องแทนที่เราจะเอามาคิดเพิ่มเราตัด
้
เราก็เลยมาตัดว่างั้นบ้านใหญ่เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์บ้านเล็กทำได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้คือเวอร์ชันบ้านพลังงานเป็นศูนย์ที่ทำออกมาเราก็หวังว่า going forward เนี่ยเวลาอุปกรณ์ต่างๆมันก็จะถูกลงมาเองอะค่ะเราเองก็จะพยายามทำให้มันมากขึ้นนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามจะใช้คอนเซปต์อย่างที่พูดถึงเมื่อกี้ว่าวิธีการลดคาร์บอนที่มากที่สุดนี่คือ area base นะคะเราก็เอาคอนเซปต์พวกนี้ค่ะมาคิดแล้วก็ทำ หมู่บ้าน capacity ของหมู่บ้าน facility นะคะคอนโดเนี่ยให้เป็น low carbon โดยการเอาวิธีคิดของเมืองอะค่ะมาใช้เป็นวิธี apply เข้ากับวิธีคิดของหมู่บ้าน ก็มีการทำ first mile last mile อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไรบ้าง หนึ่งเราคิดว่าผู้บริโภคได้ประโยชน์นะคะสองเราคิดว่ามันคือคอนเซปต์ของการทำให้โลก green ขึ้นโดยลดคาร์บอนได้จริงๆนะคะแล้วเราก็มีคนอย่าง Zero Board เป็นบริษัทวัดคาร์บอนของญี่ปุ่นมาวัดให้นะคะเพื่อจะวัดให้จริงจังเลยว่าลดได้จริงๆแต่เราไม่ปฏิเสธเลยนะคะว่าเราทำเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้วยถามว่าวันนี้เสนาทำได้ green กว่านี้ไหมได้ค่ะแต่ราคาขายจะแพงกว่านี้ค่ะ แล้วถ้าเมื่อนั้น oversupply อาจจะหนักมากกว่านี้อีกนะคะก็เลยเราก็ต้องเลือกแล้วก็ต้องตัดเพื่อให้เรายังสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ sustain ตัวเองได้แล้วก็ขายของได้แล้วก็ green มันไปพร้อมๆกันกับธุรกิจที่เดินได้นะคะนั่นก็เป็นทั้งหมดของเสนาวันนี้ค่ะพี่วิทย์ค่ะ
สุดยอดมากขอขอบคุณดร.ยุ้ยนะครับ